หกเรื่องในชีวิตที่เราไม่ควรเล่าให้คนอื่นฟัง และทุกข้อล้วนเป็นยาพิษ ถ้าเกิดว่าเราเผลอพูดให้คนฟังผิดคน สวัสดีค่ะดิฉันบัณฑิตา พานจันทร์ ข้อที่หนึ่ง เรื่องรายได้ของคุณ คำว่าเงินเนี่ยเป็นสิ่งเดียวที่ทำให้สันดานของคนเปิดออกได้ง่ายที่สุด คำพูดดีๆอาจจะทำให้เราตกหลุมรักใครบางคน แต่เรื่องเงินจะทำให้เราเห็นธาตุแท้ของคนเกือบทุกประเภท คนเราจะยอมเปิดใจกับสารพัดหัวข้อ ยกเว้นเงินเดือนเท่าไหร่ รายได้เท่าไหร่ มีเงินเก็บเท่าไหร่แล้ว เพราะว่าเรื่องเงินเนี่ยค่ะ คือจุดที่บอกลำดับชั้นของชีวิตได้ว่าใครอยู่เหนือกว่า ใครอยู่ต่ำกว่า ใครก้าวหน้า ใครที่กำลังหยุดอยู่กับที่ ใครกำลังมีอนาคตหรือว่าใครกำลังตกต่ำ และนี่แหละค่ะ ที่ทำให้มันกลายเป็นหัวข้อที่อันตรายที่สุด เวลาที่คุณบอกว่าหาเงินได้เยอะ คนบางคนเขาก็จะยิ้มแต่ในใจเนี่ยมันมีไฟอิจฉาอยู่ข้างใน ยิ้มของคนบางคนก็ไม่ใช่สิ่งที่เชื่อถือได้ บางคนยิ้มเพราะดีใจ แต่บางคนยิ้มเพราะว่าเขารู้สึกแสบอยู่ในอก เขาไม่ได้อยากรู้เพื่อที่จะเอาไปภาคภูมิใจแทนคุณ แต่เป็นเพราะว่าเขาอยากจะเอาไปเปรียบเทียบกับชีวิตตัวเอง คนประเภทนี้เขาไม่ได้เกลียดคุณ เขาเกลียดความสำเร็จที่ตัวเองมีไม่ได้ แล้วยิ่งคุณมีมากเท่าไหร่ เขาก็ยิ่งรับไม่ได้มากเท่านั้น แต่ถ้าคุณบอกว่าได้เงินน้อย โลกก็จะโหดร้ายไม่แพ้กัน คนบางคนทำหน้าเหมือนจะเห็นอกเห็นใจ แต่ความคิดในหัวของเขากลับเป็นคำว่า นี่ไงฉันบอกแล้วว่าเธอทำไม่ได้หรอก ถ้าคุณจนกว่า เขาก็จะมองว่าคุณไร้ความสามารถ ถ้าคุณรวยกว่า เขาก็จะมองว่าคุณอวดดี สุดท้ายไม่ว่าคุณจะอยู่ในระดับไหน คุณก็จะเข้าไปอยู่ในตำแหน่งที่คนอื่นเอาไปตีความไม่ดีเสมอ นี่แหละค่ะ คือเหตุผลที่คนสำเร็จส่วนมาก เขาเลือกที่จะเงียบมากกว่าอธิบาย เพราะความเงียบทำให้คุณควบคุมเกมได้ ลองคิดตามนะคะ คนที่รู้ว่าคุณได้เงินเดือนเท่าไหร่ เขาก็มีสิทธิ์ที่จะจัดอันดับคุณไว้ในหัวในทันที เขาจะประเมินค่าของคุณ กำหนดขอบเขต เขาจะตั้งกรอบว่าเนี่ยคุณควรจะใช้ชีวิตประมาณนี้นะ คุณควรจะทำตัวแบบนี้นะ แต่ถ้าเขาไม่รู้ เขาก็จะไม่มีอาวุธมาทิ่มแทงคุณได้เลยแม้แต่นิดเดียว ความเงียบนั้นไม่ใช่แค่การปิดบังข้อมูล แต่คือการปิดช่องโหว่ของชีวิตด้วย รายได้ที่เปิดเผย ก็เท่ากับจุดอ่อนใหม่ที่คุณสร้างให้กับตัวเอง คนเรามีจุดอ่อนตามธรรมชาติอยู่แล้วนะคะ แต่เมื่อไหร่ที่บอกรายได้ คุณก็จะเพิ่มประตูให้คนเดินเข้ามาตรวจสอบชีวิตได้อีกบานหนึ่ง คนก็จะเริ่มถามว่า ทำไมซื้อของแพงจัง ทำไมไม่ช่วยคนนู้นคนนี้ล่ะ ทำไมไม่เอาเงินไปบริจาคให้คนยากไร้ ทำไมยังไม่ซื้อรถอีก มีเงินตั้งเยอะแล้ว ทำไมยังไม่ซื้อบ้านอีกล่ะ ทำไมยังทำงานแค่นี้อยู่ ทำไมยังไม่เลื่อนตำแหน่ง ทำไมยังไม่ประสบความสำเร็จให้มันมากกว่านี้ รายได้ที่คุณบอกไป มันสามารถสร้างภาระให้คุณได้เป็นสิบเท่า ไม่ต้องสงสัยเลยนะคะว่าทำไมคนที่ฉลาดเขาถึงเลือกที่จะเงียบ เพราะความลับเรื่องเงินคือเกราะป้องกันชีวิตชั้นดี เมื่อไม่มีใครรู้ ก็ไม่มีใครอิจฉา ไม่มีใครเปรียบเทียบ ไม่มีใครมาคอยจับผิด ไม่มีใครเอาไปใช้ทำให้คุณเสียความมั่นใจ และที่สำคัญ ไม่มีใครรู้ว่าคุณกำลังจะขึ้น หรือชีวิตกำลังจะตกต่ำลง คนที่รู้คุณค่าของตัวเอง ไม่จำเป็นต้องป่าวประกาศว่าได้เงินเท่าไหร่ แต่เขาจะใช้เงินอย่างเงียบๆ และก็ให้ผลลัพธ์เป็นเสียงที่ดังพอที่จะให้ทุกคนรู้เองว่า คุณไม่ได้มาเล่นๆ ข้อสอง แผนการและเป้าหมายในชีวิต ยิ่งพูด ยิ่งพัง ในโลกใบนี้นะคะ เป้าหมายของคนเราเหมือนกับเปลวไฟก้อนแรก ไฟดวงน้อยๆ ที่เพิ่งถูกจุดขึ้นจากความคิดในหัว แสงมันยังไม่แรงพอที่จะส่องทางได้ ความร้อนมันยังไม่มากพอที่จะกันลม มันเล็ก มันเบา และมันพังง่ายกว่าที่คิด มีคนจำนวนไม่น้อยเลยนะคะ ที่เป้าหมายไม่ได้ดับเพราะว่าตัวเองทำไม่ได้ แต่ดับลงตั้งแต่วันแรกที่เล่าให้คนผิดฟัง เสียงลมธรรมดาไม่อันตรายหรอกค่ะ แต่ลมปากของคนนั้นแรงกว่านั้นมาก บางคนฟังแล้วไม่เชื่อ บางคนฟังแล้วหัวเราะเยาะ บางคนฟังแล้วพยายามที่จะดึงคุณกลับมาอยู่ในจุดเดิม เพราะการเห็นคนอื่นสำเร็จ มันทำให้เขาต้องเผชิญหน้ากับความจริงที่ว่า เขาไม่กล้าทำเหมือนคุณ คนแบบนี้เขาไม่ได้อยากให้คุณล้ม แต่เขาไม่อยากให้คุณไปได้ไกลกว่าเขา นี่แหละค่ะ คือเหตุผลที่เป้าหมายนั้นจึงเป็นสิ่งที่ควรเงียบ หลายคนพังเพราะว่าพูดก่อนทำ มีคนมากมายเลยนะคะ ที่ตั้งใจจะเปิดร้าน ตั้งใจจะเริ่มต้นธุรกิจ ตั้งใจจะเก็บเงิน ตั้งใจจะลุกขึ้นมาเปลี่ยนชีวิต แต่เพียงเพราะว่าเขาเผลอไปเล่าเรื่องของความฝันให้ใครบางคนฟังว่าจะทำอะไรต่อ และความตั้งใจนั้นก็ดับลงในไม่กี่วัน ไม่ใช่เพราะว่าเขาไม่เก่ง ไม่ใช่เพราะว่าเขาขี้เกียจ แต่เป็นเพราะว่าเขาถูกคำพูดของคนอื่นแย่งพลังไปจนหมด มีคนบางประเภทไม่ได้ชม ไม่ได้ให้กำลังใจ แต่คอยเอ่ยประโยคง่ายๆที่บอกว่า มันยากนะ ระวังจะเจ๊งนะ คนแบบเธอน่ะทำอะไรก็ไม่รอดหรอก คำหนึ่งคำที่ฟังเนี่ยเห็นไหมคะ ดับไฟสามารถดับไฟในใจได้เร็วกว่าลมพายุซะอีก ฉะนั้นเป้าหมายจึงควรเป็นแค่ของคุณคนเดียว เวลาที่คุณตั้งใจจะสร้างชีวิตใหม่ มันก็เหมือนกับคุณกำลังก้าวเข้าไปในป่าที่มีแต่คุณเท่านั้นที่รู้เส้นทาง คนอื่นเขาไม่เข้าใจหรอกค่ะ เพราะเขาไม่ได้เห็นภาพที่คุณเห็น ไม่ได้รู้สึกเหมือนที่คุณรู้สึก ไม่ได้ยืนอยู่ตรงจุดเดียวกันกับคุณ ดังนั้นอย่าเพิ่งให้ใครมาบอกว่าเป็นไปไม่ได้ ทั้งๆที่เขาไม่เคยเดินในเส้นทางนี้แม้แต่ก้าวเดียว จงให้เป้าหมายเป็นไฟ แล้วก็จงให้ไฟดวงนี้ถูกปกป้องด้วยความเงียบ จนกว่ามันจะใหญ่พอที่จะเผาความสงสัยของคนอื่นทิ้ง ความเงียบคืออาวุธของคนสำเร็จ คนที่ชีวิตพุ่งขึ้นแรงที่สุด ไม่ใช่คนที่พูดดัง แต่คือคนที่ทำอย่างเงียบๆ ค่อยๆวางรากฐาน ค่อยๆขยับ ค่อยๆสร้าง โดยที่ไม่จำเป็นต้องป่าวประกาศให้คนอื่นรู้ เพราะว่าความเงียบทำให้คุณมีเวลา มีพลัง และก็มีสมาธิ และก็ไม่โดนคำพูดของใครมาทำให้ถอดใจไปซะก่อน เมื่อวันที่ผลงานออกมา วันที่คุณทำได้สำเร็จ วันที่คุณยืนอยู่บนจุดที่เคยฝันไว้ เสียงของผลลัพธ์ก็จะดังยิ่งกว่าเสียงลือเล่าเป็นร้อยเท่า และเสียงเสียงนั้นก็จะเป็นเสียงที่ทำให้ทุกคนที่เคยดูถูก ต้องเงียบลงโดยที่ไม่ต้องตอบโต้อะไร ข้อสาม ความดีที่คุณทำ ยิ่งพูดก็ยิ่งหมดค่า คนโบราณเขาถึงเตือนเอาไว้ว่า ความดีนั้นถ้าบอกมากไปก็จะกลายเป็นของปลอม เพราะว่าธรรมชาติของความดีไม่ใช่แสงที่เรายกไฟส่องให้คนดู แต่มันเป็นแสงเล็กๆที่ค่อยๆซึมออกมาจากตัวเรา จนคนรอบข้างสามารถสัมผัสได้เอง โดยที่เราไม่ต้องพยายาม โลกนี้แปลกนะคะ เรื่องดีของเราบางคนฟังแล้วชื่นใจ แต่บางคนฟังแล้วรู้สึกถูกทิ่มแทง เหมือนกับว่าความดีของเรานั้นกลายเป็นมีดเฉือนศักดิ์ศรีของเขา เขาจึงไม่อยากที่จะยอมรับ ไม่อยากชื่นชม บางครั้งยังหาข้อผิดพลาดมาปิดทับคุณอีกต่างหาก เพราะว่าคนฟังเขาไม่ได้มีเจตนาเหมือนกัน มีคนที่ฟังเพื่อเรียนรู้ แต่ก็มีอีกหลายคนที่ฟังเพื่อวัดคุณค่าของคุณว่าคุณทำดีแค่ไหน เทียบเขาได้หรือเปล่า บางคนฟังเพื่อหาข้อตำหนิ บางคนฟังเพื่อเอาไปดินทา บางคนฟังเพื่อบอกตัวเองว่า เขาก็แค่ทำให้ดูดี แม้ในใจลึกๆก็จะรู้ว่าคุณตั้งใจจริง แต่ก็ยอมรับไม่ได้ เพราะมันทำให้เขาดูเล็กลงโดยไม่รู้ตัว และสุดท้าย ความดีที่คุณตั้งใจจะเล่า ก็ถูกเหยียบจนเสียรูปไปหมด และเหตุผลที่ความดีต้องเงียบก็คือ คนส่วนใหญ่ไม่พร้อมที่จะฟังอย่างมีใจเป็นกลาง ความดีที่เล่าออกไปก็จะกลายเป็นสองแบบในทันที แบบแรก คนเขารู้สึกว่าคุณกำลังอวดดี แม้ว่าคุณจะไม่ได้ตั้งใจจะอวดก็ตาม แต่เพราะในหัวของเขา เขากำลังเปรียบเทียบตัวเองกับคุณ เขาจึงรู้สึกว่าคุณกำลังกดเขาโดยไม่รู้ตัว ส่วนแบบที่สอง คนฟังก็รู้สึกเฉยๆ เพราะว่าเขาไม่ได้ตั้งใจฟังเพื่อซึมซับ แต่ฟังเพื่อรอหยุด รอจังหวะที่จะเปลี่ยนเรื่อง หรือว่ารอบอกว่าเขาก็เคยทำเหมือนกัน เพื่อที่ไม่ให้ตัวเองดูด้อยกว่า เพราะฉะนั้นนะคะ ความดีจึงไม่ควรเป็นสิ่งที่ต้องประกาศ แต่ควรเป็นสิ่งที่ให้เวลาเป็นคนพูดแทน ความดีจริงๆแล้วมันเป็นเสียงของมันเอง เสียงของความดีไม่ใช่เสียงที่คุณเป็นคนพูด แต่คือเสียงที่คนรอบตัวรู้สึก คนที่ได้รับเขาจะพูดแทนคุณ คนที่เห็นเขาจะเล่าต่อเอง และวันที่คุณไม่ต้องพูดเอง คนอื่นก็จะยิ่งเชื่อ เพราะความดีที่ไม่ได้อวด ไม่มีเหตุผลว่ามันจะเป็นของปลอม ความดีที่แท้จริงจึงเป็นเหมือนกับแสงพระจันทร์ยามกลางคืน มันไม่เคยพูด มันไม่เคยอวด แต่มันส่องแสงค่ะ และทุกคนก็ได้เห็น แม้ว่าจะไม่เคยเรียกร้องให้ใครมาเห็น จิตวิทยาที่ว่าด้วยเรื่องนี้ชัดมากเลยนะคะ เขาบอกว่าความดีที่เล่าบ่อย ก็จะลดคุณค่าในใจคน เพราะเมื่อเราพูดซ้ำๆ คนฟังก็จะคิดว่าคุณกำลังต้องการคำชมมากกว่าการทำดีจริงๆ ในจิตใจของมนุษย์เรา เมื่อเราเห็นใครบางคนพยายามที่จะให้โลกเห็นว่าเขาทำดี เราก็จะเริ่มไม่เชื่อในทันที มันเป็นธรรมชาติของจิตใต้สำนึกนั่นเอง แต่ตรงกันข้าม ถ้าคุณทำดีแต่เงียบ สมองของคนอื่นก็จะประเมินคุณสูงขึ้น เพราะมันดูจริง ดูลึก และก็ดูบริสุทธิ์มากกว่า นี่แหละค่ะ คือพลังของความดีที่ไม่ต้องป่าวประกาศ เหมือนกับกลิ่นหอมจากดอกไม้ ไม่ต้องเขียนป้ายบอกว่าฉันหอมนะ แต่เมื่อคนเดินผ่านเขาก็จะหยุดมองเพราะว่ากลิ่นหอมนั่นเอง ความดีที่เงียบ เป็นสิ่งเดียวที่ไม่มีใครขโมยไปจากคุณได้ คุณอาจจะถูกเข้าใจผิด คุณอาจจะถูกมองข้าม แต่ความดีที่คุณทำ มันจะฝังอยู่ในตัวของคุณ ลึกกว่าที่ใครคิด และชีวิตก็จะตอบแทนคุณเองในเวลาที่เหมาะสม โดยที่ไม่ต้องพยายามให้ใครมารับรู้ ความดีคือทรัพย์สิน ไม่ต้องแขวนคอ ไม่ต้องใส่กรอบ ไม่ต้องเล่าให้ใครฟัง แต่มันจะอยู่กับคุณไปจนวันสุดท้ายของชีวิต ข้อสี่ ความคับแค้นใจในอดีต บางเรื่องยิ่งเล่าก็ยิ่งฝังแน่น ความเจ็บปวดเก่าๆนั้นมันก็ไม่ต่างอะไรกับมีดสนิมที่วางไว้ในกล่องแห่งความทรงจำ ตอนที่มันบาดเราในวันนั้นมันเจ็บ แต่วันเวลาผ่านไป สนิมที่เกาะตัวมันกลับทำให้มันคมยิ่งกว่าเดิม และทุกครั้งที่เราเผลอหยิบมาจับ มันก็จะบาดลึกกว่าเดิม หลายคนสงสัยว่าทำไมตัวเองยังลืมเรื่องอดีตบางเรื่องไม่ได้ ทั้งๆที่เวลาผ่านไปนานแล้ว แต่ความจริงก็คือ เราไม่ได้ลืมไม่ได้ เราแค่เล่าไม่เลิก เล่าแล้วก็คิด คิดแล้วก็เจ็บ เจ็บแล้วก็ใช้คำเล่าเดิมๆ กลับไปเปิดแผลเก่าๆอีกครั้ง คล้ายกับคนที่เกาบาดแผลเดิมซ้ำๆ ทั้งที่รู้ว่ามันจะเลือดออกแต่ก็หยุดไม่ได้ เพราะว่าความเจ็บปวดให้ความรู้สึกเหมือนกับเพื่อนเก่า หลายคนไม่รู้ตัวว่า เขาติดความคับแค้นใจ เหมือนกับติดนิสัยอย่างหนึ่ง ติดความรู้สึกถูกทำร้าย ติดความรู้สึกถูกหักหลัง ติดภาพเก่าๆที่ทำให้ตัวเองรู้สึกว่าสมควรจะเศร้า สมควรที่จะโกรธ สมควรที่จะรู้สึกว่าโลกไม่ยุติธรรมกับตัวเอง และยิ่งเล่าให้คนผิดฟัง คนที่ไม่ได้อยากจะช่วย เขาก็ฟังเพื่อเอาไปเล่าต่อ เพื่อเอาไปเปรียบเทียบ หรือว่าเพื่อเอาไปนินทา ก็เท่ากับเราเอามีดสนิมเล่มนั้นไปวางไว้ในมือของคนอื่น รอวันที่เขาจะเอามันมาย้ำแผลให้เจ็บยิ่งกว่าเดิม และถ้าอยากจะเดินไปข้างหน้าต่อ ต้องเลิกเปิดแผลให้คนดู การจะเดินไปข้างหน้าไม่ได้แปลว่าต้องลืมทุกอย่าง เพราะว่าบางเรื่องมันลืมไม่ได้จริงๆ แต่เราจะต้องวางมันลง วางโดยที่ไม่ต้องประกาศ วางโดยที่ไม่ต้องถามว่าใครเห็นค่าไหม วางโดยที่ไม่ต้องให้ใครมารับฟังเพื่อปลอบใจ เพราะการบอกใครบางคนว่าฉันเจ็บ มันไม่ได้ทำให้แผลหายไปนะคะ แต่มันทำให้เรื่องนั้นถูกพูดขึ้นมาอีกครั้ง และความเจ็บก็ถูกขุดขึ้นมาครั้งแล้วครั้งเล่า จิตวิทยามีคำหนึ่งที่อธิบายเรื่องนี้ได้ชัดเจนมากก็คือ ยิ่งสมองของเราถูกย้ำด้วยภาพเดิมๆมากเท่าไหร่ มันก็จะยิ่งบันทึกภาพนั้นให้ชัดมากกว่าเดิม สุดท้ายคนที่คุณกำลังลงโทษ ไม่ใช่คนที่ทำให้คุณเจ็บ แต่คือตัวคุณเองนั่นแหละค่ะ อดีตไม่ใช่โซ่ที่ล่ามเราไว้ แต่เรานั่นเองที่เป็นคนถือมันไว้ ความคับแค้นใจไม่ได้กักขังเรา เราเป็นคนกักขังตัวเอง เราเป็นคนเปิดห้อง เปิดไฟ หยิบภาพเก่าๆมาส่อง แล้วถามตัวเองทุกวันว่า ทำไมเขาทำแบบนั้นกับเรา คำถามเดิมๆ คำตอบเดิมๆ ความเจ็บเดิมๆ ถ้าอยากจะเป็นคนใหม่ ถ้าอยากจะสร้างตัว ถ้าอยากจะเดินออกจากเส้นทางเก่าๆ สิ่งแรกที่ต้องทำก็คือ ปิดประตูอดีตลง แล้วก็เดินต่อไปโดยที่ไม่ต้องลากใครมาด้วย เพราะว่าชีวิตข้างหน้าไม่เคยต้องการคำอธิบายจากอดีต มันต้องการแค่คนที่พร้อมจะก้าวต่อไป โดยที่ไม่ย้อนกลับไปเสียดายหรือว่าโกรธแค้นใครอีกแล้วค่ะ ข้อห้า การโอ้อวดสิ่งของที่ใช้ ดูหรูแต่ดูไม่ฉลาด เวลาที่คนเราซื้อของดีๆมาใช้ ใจมันก็จะพองเล็กน้อยเป็นธรรมชาติ แต่ถ้าใจมันพองมากเกินไป ความรู้สึกอยากอวดก็จะโผล่ขึ้นมา แต่ความจริงที่หลายคนไม่รู้ก็คือ คนที่มีชีวิตมั่นคงแล้วเขาจะเงียบ เพราะเขาเข้าใจว่าของที่ใช้ รถที่ขับ กระเป๋าที่ถือ นาฬิกาที่ใส่ ไม่เคยทำให้คุณค่าของใครเพิ่มขึ้นมาเลย มันแค่บอกจุดที่เขาต้องการให้คนมองเห็น ไม่ใช่จุดที่เขาเป็นจริงๆ คนที่อวดไม่ได้อวดเพราะว่าอยากให้คนอื่นภูมิใจ เขาอวดเพราะว่าเขากลัว กลัวคนจะคิดว่าเขาไม่มี กลัวถูกมองว่าเขาเป็นคนธรรมดา กลัวว่าจะถูกลดคุณค่า กลัวว่าตัวเองจะดูด้อยกว่าคนอื่น จิตวิทยาอธิบายชัดเจนนะคะว่าการโอ้อวดคือการปกป้องตัวเองในรูปแบบหนึ่ง เป็นเกราะที่ทำให้รู้สึกมั่นใจว่าดูสิฉันก็มีนะฉันก็มีเหมือนคนอื่น แต่ที่น่าเศร้าก็คือตรงที่ยิ่งอวดมากเท่าไหร่คนอื่นยิ่งเห็นความไม่มั่นคงชัดขึ้นเท่านั้น เพราะคนที่มั่นคงจริงเขาไม่ต้องใช้ของมาอธิบายตัวเอง คนที่สำเร็จจริงเขารู้ว่าของจริงนั้นไม่ต้องมีป้ายบอก ลองสังเกตคนที่เขาประสบความสำเร็จอย่างแท้จริงนะคะ เขามักจะใช้ของดีแต่มักจะไม่พูดเยอะไม่ต้องป่าวประกาศไม่ต้องถ่ายรูปโชว์ไม่ต้องอัพสตอรี่ทุกสามชั่วโมงไม่ต้องให้คนชมว่าเขามีของดีมากมาย เขาปล่อยให้คนสังเกตเองเพราะเขารู้ว่าสิ่งที่คนจำได้ไม่ใช่ของแต่เป็นตัวตนการอวดของไม่ได้ทำให้คนเคารพแต่ทำให้คนวัดค่าของเราแทนเมื่อคุณบอกว่าฉันใช้กระเป๋าใบนี้ราคาแพงมากเลยหรือว่ารถคันนี้ซื้อมาด้วยเงินสดนะ คุณไม่ได้ทำให้คนชื่นชมแต่คุณกำลังยื่นไม้บรรทัดให้คนอื่นเอามาวัดตัวคุณเขาจะวัดว่าคุณมีเท่าไหร่คุณใช้จ่ายอย่างไรคุณอยู่ในระดับไหนและคุณควรที่จะคบด้วยได้มากแค่ไหนโดยที่คุณไม่รู้เลยว่าการอวดเพียงครั้งเดียวเป็นการเปิดช่องให้คนอื่นเห็นความไม่มั่นคงของคุณมากกว่าความมั่งคั่งที่คุณมีจริงๆเพราะแท้จริงแล้วนะคะคนเราจะเคารพคนที่เงียบแต่มั่นคงมากกว่าคนที่ดังแต่ข้างในกลวง ถ้ามีของดีใช้อย่างเงียบๆคนก็จะยิ่งให้เกียรติ ความสง่างามที่แท้จริงไม่เคยเกิดจากของที่เราถือแต่เกิดจากความนิ่งความมั่นใจความรู้จักคุณค่าของตัวเอง คนที่อวดของอาจจะได้คำชมแค่ชั่วครู่แต่คนที่ใช้ของดีแบบเงียบๆจะได้ความเคารพไปทั้งชีวิต เพราะว่าของแพงทำให้ดูรวยได้แต่กิริยามารยาทและความนิ่งทำให้ดูมีคุณค่า และคนที่รู้จักคุณค่าของตัวเองดีพอก็จะไม่ต้องใช้ของเพื่อเรียกร้องสายตาใคร เขาจะใช้แค่ความภูมิใจในตัวเองในการยืนอยู่ในที่ของตัวเองอย่างมั่นคง ข้อหกความกลัวลึกๆของคุณ ความกลัวไม่ใช่แค่ความรู้สึกธรรมดานะคะแต่มันคือรอยแตกในหัวใจ รอยแตกที่ถ้าเปิดให้คนเห็นผิดคน เขาก็จะรู้ทันทีว่าควรทำอย่างไรเพื่อให้คุณอ่อนแรงที่สุด มนุษย์ทุกคนล้วนแล้วแต่มีความกลัวแต่ไม่ใช่ทุกคนที่สมควรจะรับรู้เพราะทันทีที่คุณเล่าให้ผิดคนฟัง ว่าคุณกลัวอะไรคุณไม่มั่นใจตรงไหนอะไรที่ทำให้คุณรู้สึกสั่น อะไรที่ทำให้คุณถอดใจ เขาจะจำเขาจะเก็บเขาจะใช้ และเขาก็จะหยิบมันขึ้นมาเฉือนคุณในวันที่คุณอ่อนล้า จิตวิทยามนุษย์บอกไว้ชัดเจนนะคะว่าความกลัวคือที่ซ่อนอำนาจของอีกฝ่าย เมื่อใครสักคนรู้จุดอ่อนของคุณเขาก็จะเริ่มมีอำนาจเหนือคุณทันที เหมือนกับนักพนันที่รู้ไพ่ในมือของคู่แข่ง เหมือนนักต่อสู้ที่รู้ว่าคู่ต่อสู้เจ็บตรงไหน เหมือนคนสองคนที่เดินลุยป่า แต่อีกคนรู้ว่าคุณกลัวความมืด เขาไม่ต้องทำอะไรเยอะเลยค่ะ เขาเพียงแค่แตะประตูใจตรงนั้นเบาๆ คุณก็สั่นได้ คุณก็เสียสมาธิ ชีวิตของคุณก็เสียศูนย์ในทันที ความกลัวจึงเป็นพื้นที่ที่ต้องปิด ต้องล็อก ต้องเก็บให้ลึกที่สุด และก็ห้ามมอบกุญแจให้ใครง่ายๆ คนบางคนไม่ได้อยากรู้เพื่อช่วย แต่เพื่อหลอกใช้ เวลาที่คุณเล่าว่าฉันกลัวถูกทิ้ง กลัวว่าจะไม่เก่งพอ กลัวว่าจะผิดหวังซ้ำแล้วซ้ำเล่า กลัวว่าจะไม่มีใครรัก บางคนจะฟังด้วยความห่วงใย แต่บางคนจะฟังเพื่อควบคุมคุณ เขาจะใช้ความกลัวเหล่านี้แหละค่ะ เป็นเชือกมัดคุณเอาไว้ ให้คุณเชื่อฟัง ให้คุณตามใจ ให้คุณยอมแม้ในสิ่งที่คุณไม่ควรยอม คุณอาจจะคิดว่าการเล่าความกลัวนั้นทำให้เขารู้จักคุณมากขึ้น แต่ในความจริง มันทำให้เขารู้วิธีในการควบคุมคุณง่ายขึ้น จิตวิทยาเรียกสิ่งนี้ว่าอำนาจเหนืออารมณ์ ผู้ที่รู้จุดกลัวของอีกฝ่าย ก็จะสามารถควบคุมได้ง่ายกว่าใช้กำลังเป็นร้อยๆเท่า บางคนจะทำให้คุณรู้สึกต่ำกว่า เพื่อรักษาอำนาจของตัวเอง เมื่อเขารู้ว่าคุณไม่มั่นใจอะไร เขาก็จะใช้คำพูดเล็กๆน้อยๆไปทิ่มใจคุณ เหยียบตรงจุดที่คุณกลัว กดให้คุณรู้สึกด้อย กดให้คุณรู้สึกยังไม่พอ กดให้คุณรู้สึกว่าจะต้องง้อเขาตลอดเวลา นี่แหละค่ะ คือเทคนิคของคนจำนวนมาก ที่ใช้ความกลัวเป็นอาวุธ ไม่ต้องตะโกน ไม่ต้องทำร้าย แค่พูดไม่กี่ประโยค คุณก็อ่อนลงได้ในทันที และยิ่งคุณอ่อน เขาก็ยิ่งรู้สึกมีพลังเหนือคุณ ความกลัวจึงเป็นเหมือนกับประตูของชีวิต ถ้าเปิดให้ผิดคน ชีวิตก็จะพังได้ ลองคิดถึงภาพบ้านหลังหนึ่งนะคะ หน้าบ้านนี่ติดกล้องติดกุญแจติดประตูบานเหล็ก แต่หลังบ้านเปิดไว้โล่งๆ ไม่ว่าเราจะระแวดระวังมากแค่ไหน โจรก็เข้ามาได้ และก็เข้ามาอย่างง่ายดายด้วย ความกลัวในใจเราก็เหมือนกันนะคะ คุณอาจจะมีความมั่นใจ มีภาพลักษณ์ที่ดี มีความสำเร็จ มีความพยายาม แต่ถ้าคุณเปิดประตูใจให้ใครบางคนรู้ เขาก็จะเป็นคนเดียวที่สามารถเข้ามา เพื่อทำลายคุณได้ง่ายกว่าทุกคนบนโลก เพราะเขารู้จุดอ่อนที่คุณกลัวที่สุด ความกลัวนั้นควรเป็นพื้นที่ที่คุณจัดการมันเองได้ ไม่ใช่เปิดให้ใครก็ไม่รู้มาจัดการแทน ความกลัวไม่ใช่สิ่งที่ต้องอาย แต่เป็นสิ่งที่ต้องระวัง มันเป็นของลึก ของส่วนตัว ของที่ไม่มีใครควรที่จะเข้าไปแตะ นอกจากตัวคุณเอง คนที่ฉลาดไม่ใช่ว่าเขาไม่มีความกลัว แต่เขาไม่ประกาศ เขารู้ว่าความกลัวนั้นเป็นพลังทำร้ายตัวเองได้ ถ้าเล่าให้คนผิดฟัง เขาเลือกที่จะแก้ทีละนิดในใจตัวเอง มากกว่ามอบให้คนอื่นถือไปเล่นๆ ความกลัวที่ได้รับการจัดการก็จะกลายเป็นจุดแข็ง แต่ความกลัวที่เล่าให้คนผิดฟัง ก็จะกลายเป็นโซ่ล่ามชีวิต จำไว้นะคะว่าโลกใบนี้ไม่ได้ให้รางวัลกับคนที่พูดเก่ง แต่จะให้รางวัลกับคนที่รู้ว่าอะไรควรพูด อะไรควรเก็บเงียบ บางเรื่อง การเงียบก็คือการปกป้องชีวิต บางเรื่อง การไม่เล่าก็คือการรักษาพลัง บางเรื่อง การไม่พูดก็คือการชนะตั้งแต่ยังไม่เริ่มสู้ และถ้าเกิดคุณชอบคอนเทนต์แบบนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดติดตามเพื่อที่จะไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆที่เมย์จะลงในทุกวันนะคะ